อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย ทำไมมันมาเป็นกองโอ้โห อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon เล่นเกมวันนี้ผมอยู่ในเกม 7 Days to Die อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาต่อกันหลังจากผมได้ปืนแล้วไปเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์บ้านที่ผมได้ปืนก่อน ผมก็ต้องเข้าทางเดิมอ่ะเนาะ ผมไม่แน่ใจว่า โอ๊ยโอ๊ย ขึ้นได้นี่หว่า ทางนี้แหละโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหธนูผมไปโดน trader ด้วยนะ หาหอกดีกว่า หอกไม่แดงจะแรงได้ไงเห็นไหมสีแดงแป๊บเลยครับผม หอกไม่แดงจะแทงแรงได้อย่างไร อ๋อ สีมันเจ็บจี๊ดมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ อะไรวะเนี่ย มันมีเชือกด้วย นี่หรือเราจะได้เข้าทางลัดอีกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวไปครับซีเมนต์ มีอะไรให้เก็บอีกมั่งโอ้โห น้ำตาจะไหล ก้อนหินมีอยู่นะแต่ว่าอยากเคาะจัง ได้ไม้ด้วยเออแบบนี้คุ้มแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้าอัพพอดีด้วย ถึงหน้าเล่นสายหอมกันนะเนี่ย เอาจริงนะ ผมจะอัพอะไรแล้วนะผมเล็งไว้ อ๋อผมต้องรีบอัพนี้แล้วแหละ ใช่ อัพเลเวล 4ให้ได้ครับ อันนี้เหรอ ขอเพิ่มฮิวให้ bandage ทีที่เกณฑ์ EXP ด้วยว่าเราได้รับ EXP ด้วย เนี่ยผมต้องการในเนี้ยจะได้สร้าง workbench ครับ ไป ถ้าผมลงทางนี้จะเป็นยังไงวะ ปิดประตู <laughs> โอ้ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ โอ้โห โอ้ ทำไมแม่นาง รีบจังล่ะ โอ้ยโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไหน อยู่ไหน ว่าใจหอกดีกว่า มีอะไรบ้างในนี้มีวะ นี่ โอ้ เยี่ยมไปเลยอ่ะ เนี่ยผมไม่รู้ว่า นั่นเอาโคใส่เข้าไปด้วย ผมไม่รู้ว่า ใช้เม็ดนี้หรือเปล่าผมก็ดันทิ้งไปหมดแล้วผมไม่ได้เล่นเวอร์ชัน18ไงผมเลยไม่รู้รองเท้าผมมีไหมวะ นี่จะได้แบบว่าเวลา ตกจากที่สูงอ่ะมันจะได้ลด damage ด้วย ไม่ถึงอ่ะ โอ้นี่ผม ต้องไปทุบด้านนู้นนะโอ้โหต้องทุบจากตรงนี้ว่ะ เมื่อไหร่จะแตกวะเนี่ย ทุบมันก็ดีนะได้เหล็กเฮ้ย ไม่มีใครได้ยินเหรอ100เลย ดีจัง ให้อะไรเอ่ย โอ้ กับที่ เฮ้ย อ๋อลูกซองผมเก็บใส่ไม่ได้โอ้เลเวล1เอง ซ่อมขวานผมก่อน ค้อนก็ได้ ตัวมีไหม นอนอยู่ อย่าวิ่งดิเฮ้ย อย่าวิ่งดิเฮ้ยเขากลัวนะเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายดี ครั้งแรกมันจะวิ่งก่อนเนาะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห EMP มันได้เยอะนะแต่แม่งก็ถึกตามไปด้วยอ่ะ พอดีเลยครับผมต้องการจะ กินด้วย มีอะไรที่ทำให้ไม่หิวน้ำบ้างไหมนี่แหละ ธนูน่าจะยิงได้อีกสัก ตัวสองตัวนะไม่น่าจะเกินนั้นน่าจะต้องซ่อมแล้ว เมื่อไหร่ผมจะเคลียร์ที่นี่โอ้ my god ทำไมยืนอยู่อย่าง นี้เรา อะไรพี่ อะไรพี่ เมาเหรอ ก็คือน่าจะหนักนะพี่อ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ่านไปก่อนแล้วกันครับ เสียงโคตรดัง นี่เพื่อนแอนชีส ครับเสื้อ puffer ได้นะโอ้เสื้อหนาวอย่างดีเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละที่เราต้องการ มันคืออะไรอ่ะลูกซองเหรอ Assault Rifle น่าจะชื่อ Assault Rifle ละมั้งผมว่า นี่ไง เฮ้ยแต่เราต้องการอันนี้5เลยเหรอ ออกสตีลอีกต่างหากโอ้ my god แพงจังล่ะ เมื่อไหร่ airdrop จะมาวะเนี่ย ทำไมทางซ้ายมันต้องมีช่องเล็กๆแบบนี้ด้วยที่ชอบเลย โอ้มีเตียงนอนด้วย ใครมันมาอยู่แถวนี้วะเนี่ยน่าจะ2-3ตัวตะเกียนะ <laughs> แก้ว ไม่กล้าลงครับพี่น้อง ลงก็ได้ <laughs> ห้ามจริง โอ้โอ้ตกใจ โอ้ย โอบกอดที่ท่านส่งมาให้เรามันไกลเกิน ต้องเล่นสายบู๊ตลอดเลย เวอร์ชั่นใหม่นี่ทำไมมันเซตให้วิ่งด้วยเนี่ย เซ็ง เข้าใจเลยไม่มีอะไรอ่ะเนี่ย มันจะเซตให้มันเบี้ยวทำไม เออว่ะ โอ้ นี้ก็ได้วะเนี่ย นี่คือทางไปต่อ สรุปที่ผม เข้าผิดทางมาตลอดเหรอ ผมไม่คิด แต่เอาไปก่อนแล้วกัน ไม่คิดว่าจะต้องใช้เร็วๆนี้นะ เลือดพาราเซตามอล น้ำเน่ากับดาวจันทร์ถือ ยังไม่เลิกอีกเลย โอ้ พร้อมแล้วเนี่ย AKM4 เนี่ยเอามาสักอันเถอะ บอกเลยว่าพร้อมมากที่จะใช้ ศูนย์อย่างเยอะ โอ้นี่ถามจริงก็ต้องวิ่งข้ามเลยเนี่ย วู้ฮู้ นี่ทางที่ผมมา ใช่ไหม นี่มันทางที่ผมมานี่ อ้าวผมเคลียร์แล้วนี่ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ ผมไปทางลัดเหรอวะเนี่ย นี่ไงผมหล่นมาตรงนี้ครั้งที่แล้วอ๋อ ทางนี้มาโผล่ตรงนี้ อ๋อ แม่ เมื่อมาหากล่องเปล่า เหนื่อยใจจริงๆกับชีวิต อ๋อนี่คือตั้งนานนี่คือผมแค่พลาด การไปเอาไอ้กล่องเปล่าเนี่ยนะ โอ้ชีวิต เราจะไป หาของสมบัติกันดีกว่า ก่อนจะไป น้องซอมบี้ โอ้แม่สาวน้อยหยุดอยู่กับที่ตรงนั้นให้ผมได้ยิงว้าวขอบคุณ อ๋อหยุดแล้ว แย่ ตายเลยเหรอ ไม่ตาย อ้าวไม่รู้เรื่องด้วย อ๋อว่าไม่รู้ อ้าว ผมยิงเผื่อไปเหรอ อ้าว เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เก็บ อ้า อ้า เขาตกใจหมดเลยนะตัวเอง จูเก่งจังไอ้พวกนี้ เฮ้ยหมวก เฮ้ยทำหมวกนั้นได้หรือเปล่าวะ หมวกไฟฉายอ่ะ อ้าวว้าวอีก เฮ้ย นั่นไปโดนตัวหลัง อ้าว อยากหาร้านอาวุธอ่ะ แถวนี้มีไหมจะได้ไปร้านอาวุธเลย โอ้โหของเต็ม อ้าวว้าวอีกต่างหาก ตายยากตายเย็นมากเลย นี่ไงอ้วนเนี่ย ตายเถอะ ห่วย ไปส่ง quest แล้วก็เก็บของก่อนครับไปเคลียร์ช่องกันก่อน ใหญ่ก็จะเป็นบ้านแบบบ้านนะเนาะ ตอนนี้ยังไม่เจอแบบ สถานที่ไหนที่มันน่าสนใจที่น่าจะเข้าแบบ เข้าไปฟาร์มแล้วแบบมีลุ้นได้ปืนตอนนี้ผมอยากได้ปืนได้ของใช้โน่นนี่นั่นอ่ะโดยเฉพาะ nail gun ไม่ใช่ nail gun หรือเขาเรียกปืนอะไรนะ ที่เอาไว้ทำบ้านอ่ะถ้าได้นี่โคตรดีเลย ช่วงแรกมานี่ฟินมากครับ150นัดเลยนะได้แมกนัมมาใช้นี่ฟินเลยนะจัดไปครับ <laughs> มีอะไรขายไหมก็น่าจะเหมือนเดิมอ่ะเนาะ ผมไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกันนะ อาหารกระป๋อง
To get yourself killed.
แต่ผมงงจังว่าอ๋อ supply น่าจะมาพรุ่งนี้วันที่4ลุ้นกันครับถ้าวันที่4ได้ปืนเราก็จะได้สร้างบ้านแบบเต็มกำลังแล้ว ตอนนี้คือหลักๆผมพยายามหาของเพื่อจะกันบ้านหรอกนะ คือไอเดียในการสร้างบ้านผมก็คิดแล้วแหละแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าอาจจะสร้างแบบตอนที่ผมเล่นตอนเวอร์ชัน17นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าพอเปลี่ยนมาเวอร์ชัน18เนี่ยต้องเปลี่ยนแบบไหนบ้างนะ แล้วก็กำลังคิดว่า ผมน่าจะเริ่มตั้งเป็นโครงบ้านแล้วอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือ ไม่ควรสร้างติดกับ ไอเนี้ย shop trader เกินนะ พอสร้างติดกับ trader เกินแล้วพอซอมบี้เดินผ่านผมยิงมันไม่ตายอ่ะ ผมคิดว่า โอเคสุดแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์พื้นที่อีกทีเนาะ ต้องการสร้าง ขึ้นมา หันหน้าไปทางไหนดี ทางนั้นแหละทางเหนือ ใช่ทางเหนือ ห้า นี่ห้า กำลังงงตัวเองว่า ทำไมทำแบบนั้น นี่เอาบันไดมาก่อนนะ บันไดอันอัพยังไงนะอันนี้ อ๋อ ตามนะ สัก3พอแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ถ้าผมติดตั้งแต่ตรงนี้ผมจะขึ้นถึงไหม อ๋อผมต้องติดตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ผมทำเกินมาหนึ่งไม่เป็นไร ย่อยไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็2 3 4กำลังคิดอยู่ว่า2ใช่ไหม กับ1 2 3 4 1 2 3กว้างแค่นี้ อันนี้เป็นขอบ แต่ว่าเราจะมีพื้นที่ใช้สอย1 2 3 4 5 6 6ห้องเล็กไปไหมวะ เออวะ เพิ่มอีก2แล้วกันครับ จะได้กว้างนิดนึง กำลังคิดว่า คือผมต้องคำนวณเพื่อที่ว่า ผมจะสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดไม่ได้ไง มันจะทำให้ไม่แข็งแรง นี่คือผมปูคร่าวๆเองนะ เหมือนกันนี่หว่า โอเค ถึงน้อยเราก็มี เรียกอะไรวะ กล่องเพิ่มแล้วนะเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มอีก โอ้ แรกปูพื้นครับปูพื้น ผมจะทำกว้างสักแค่ไหนเนาะ อันนี้ผมกว้างเท่าไหร่นะผมอยากได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ช่องเหรอ1 2 3 4 5 6 ดินมันไม่เรียบอ่ะ โอ้ my god ดินมันไม่เรียบ หนึ่ง โอ้นี่ผมก็ต้องขุดทั้งยวงเลย เออว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห 8 9 10โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใช่ผมไม่รู้ว่าซอมบี้ผมจะมีปัญหากับซอมบี้หรือเปล่า เฮ้ย เวรกรรม ใช่ไหมอ่ะไม่งั้นผมก็ ขุดทั้งหมดก็ได้นะผมว่า ก็ยังไงก็ได้ดินด้วยไง งั้นผมไม่ได้ดินเฮ้ยไม่ใช่ งั้นมันเสี่ยงเหลือเกินผมว่านะ ถ้าถามผมอ่ะมันดันเป็นพื้นที่ไม่เรียบไงผมถึงอยากได้พื้นที่เรียบๆอ่ะซึ่งมันอยู่ไกลเหลือเกิน โอ้ โอเค เดี๋ยวย่าก่อนครับ ขุดกันเพลินแล้วครับวันนี้ เฮ้อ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  โอ้ โห 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาทางนี้เสือกได้วะ2 3 4เอ้าไม่ต้องขุด ดีครับแบบนี้แหละชอบ ส่งมา โอเค จะได้ไม่หลง ไหนอีก หรือว่าใส่ตรงไหนอีกดี ขวาแล้วกัน ได้ไม่หล่น ตามนั้น คร่าวๆนะ ตามหินที่มีอยู่ตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะทำยื่นไปฝั่งนู้น อยากมีรถ ไม่เป็นไรเราทำฟอกก่อนครับวันนี้ เป้าหมายแรกของเราวันนี้ทำฟอกก่อน ก็เอาเตียงไปด้วยดิของเตรียมของฟอกก่อนรับเทป นี้มีครบหมดแล้ว leather โอเคกับท่อไปนะ ท่อไป leather เอาของที่จำเป็นจริงๆอ่ะไปครับ รับเทป ของกินเดี๋ยวไปทำมันใหม่อันนี้ อยากได้ไอเนี้ยมอดกระเป๋าเพิ่มอ่ะมันจะได้นี่ด้วย ผมไม่ต้องอัพแล้วไงอีกขั้นหนึ่งอ่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใส่ของในตัวอยู่แล้วอ่ะ เรื่อง skill แบบเราจะได้ไปอัพอย่างอื่นก่อน ผมทำฟอก นอนมาตั้งก่อน โอเค ก็ใส่ของในกล่องสิ มายืนมึนกับชีวิต อุ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ย ทำไมมันมาเป็นกองโอ้โห ผมต้องรีบเคลียร์ผมจะได้ไปกับมัน อยากเก็บเวลไง ความแม่นนี้ต้องสถิตกับเรา เบา นี่แน่ โดนแต่ขามันเนี่ย เวฟมาเวฟมา ลงดีกว่า มันทำลายบ้านผม ฮัลโหล ไปไหนวะเฮ้ย ไอ้บ้ามันไปตีบ้านผม กาวอ่ะเนี่ย เอาตัวไกลนู้นมาด้วย <laughs> ไอ้ไก่นี่ยิงแม่นจัง ตายสักทีพี่น้อง ลูกธนูครับมีลูกธนูแล้ว เอาตัว โอ้มีอีกตัววะเนี่ย เอาจะ วิ่งทำไมล่ะอีหนู เวลนี้เราต้องได้ จำได้ว่าตะกี้ระเบิดไปแล้วนี่หว่าพวกมัน ทำไมยังวิ่งยังเดินฉิวอยู่เลย ใช่ไหม เอาหมด เอาแล้วมันจะ อ๋อ มันพังแล้วลูกไอ้ธนูผม อะไรพี่ โอ้ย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  เล่นหนังแอคชั่นเหรอ เป็นสตันแมนมาเด็ก <laughs> ซ่อมซ่อมซ่อม อันนี้ก็ต้องซ่อมนี่หว่า เฮ้ เรามันคนแม่นธนู แม่นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือผมจะทำขึ้นไปชั้น2ด้วยนะ ตามที่ผมคิดไว้แล้วเลย นี้แล้วกัน อ้าว โอเค ก็อีกอย่างหนึ่งแคมป์ไฟครับ เดี๋ยวค่อยแก้อีกทีก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่มีทั่งอ่ะทั่งหาจากไหนวะ ไม่มีทั่งผมก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยวิวผมทำเองไม่ได้ ต้องไปหา workbench ก็ยังทำไม่ได้ โอ้ my god อ๋อใช่ผมต้องเผาเข้าไปก่อนดีกว่า ใช่ปะ เอาไว้ทำอะไร ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยใช้เลยนะ <laughs> การทิ้งช่วงไม่ได้เล่นนานนี่มันก็ไม่ดีนะเนี่ย งงไปหมดตอนนี้ โอเค part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยไปหาบ้านลุยกันดีกว่านะครับแล้วก็ ถ้าเกิดได้ของอะไรดีๆผมรู้สึกพอใจแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มสร้างบ้านกันต่อ ก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม